ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພີ່ໆນ້ອງໆ FC ທຸກໆທ່ານ. วันนี้บ่าวลุยมีเรื่องราวข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับการขับรถขับลาของประเทศไทย รวมทั้งทั่วโลก จะมานำเสนอให้ບັນດາທ່ານໄດ້ຮັບຟັງຢູ່ໃນຄລິບວິດີໂອນີ້ເນາະ. ກໍຄືເລື່ອງລາວນີ້ທຸກຄົນ ເປັນການນຳສະເໜີເລື່ອງລາວກ່ຽວກັບການຂັບລົດຊິດຊ້າຍ ແລະກະຊິດຂວາ ວ່າຢູ່ໃນໂລກນີ້ມີປະເທດໃດແດ່ທີ່ຂັບລົດ ເຂົາເອີ້ນວ່າຊິດຊ້າຍ ຫຼືວ່າເບື້ອງຊ້າຍເນາະ ແລ້ວກະຊິດຂວາ ຫຼືວ່າເບື້ອງຂວານີ້ມີປະເທດໃດແດ່ທຸกคน. ແລ້ວກໍນອກຈາກນັ້ນ ຢູ່ໃນປະເທດໄທ ເຊິ່ງວ່າຂັບລົດຊິດຊ້າຍ ເຊິ່ງວ່າແຕກຕ່າງຈາກຢູ່ໃນຝັ່ງລາວເຮົາເນາະ ວ່າມັນມີທີ່ໄປທີ່ມາແນວໃດ ຈຶ່ງວ່າຂັບລົດຊິດຊ້າຍ. ບ່າວລຸຍກະຍັງສົງໄສຄືກັນກັບເรื่องราวดังกล่าวนี้ทุกคน ກະບໍ່ຮູ້ຄືກັນເນາະວ່າມີທີ່ໄປທີ່ມາແນວໃດ ຫຼືວ່າຍ້ອນການປົກຄອງສະໄໝແຕ່ກີ້ບໍ ຫຼືວ່າແນວໃດ ອັนนี้ເຮົາກໍຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະ. ຢູ່ໃນເລື່ອງລາວນີ້ມັນກະບໍ່ສະເພາະແຕ່ການຂັບລົດເນາະ ຍັງເປັນການຂັບເຮືອ ຂັບຍົນ ຫຼືວ່າລົດໄຟອີ່ຫຍັງ ວ່າເພິ່ນຂັບຊິດຊ້າຍ ຫຼືວ່າຊິດຂວາ ສຳລັບສອງສາມຢ່າງນີ້ເນາະ. ດຽວເຮົາຈະໄປເບິ່ງໄປຊົມເລື່ອງລາວດີໆນີ້ພ້ອມໆກັບບ່າວລຸຍທຸກຄົນ. ກ່ອນອື່ນບ່າວລຸຍກໍຕ້ອງຂໍຂອບໃຈ ແລະກໍຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດເດີ້ ເລື່ອງລາວດີໆນີ້ເນາະ ຈາກຊ່ອງຢູທູບ Why to Learn ທຸກຄົນ ທີ່ເພິ່ນໄດ້ເຜີຍແຜ່ຂໍ້ມູນເລື່ອງລາວດີໆນີ້ມາໃຫ້ເຮົາໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມ ແລ້ວກໍບ່າວລຸຍຈຶ່ງໄດ້ນຳເອົາມາສະເໜີມາແຊແບ່ງປັນໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມຕໍ່ເນາະ. ຖ້າທ່ານໃດເຂົ້າມາກໍຢ່າລືມເຂົ້າໄປເປັນກຳລັງໃຈທາງຊ່ອງຂອງເພິ່ນນຳເດີ້ເນາະ. ເອົາ ທຸກຄົນ ເຮົາໄປເບິ່ງໄປຊົມພ້ອມໆກັນເລີຍເນາະ ແລ້ວເຮົາຈັ່ງມາລົມກັນຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຊົມວິດີໂອຈົບໄປເນາະ.
ขับรถชิดซ้าย ขณะที่ประเทศอื่นๆ ส่วนใหญ่เลือกที่จะขับรถชิดด้านขวา หากคุณเป็นคนหนึ่งที่เคยสงสัยแล้วก็ คลิปวิดีโอนี้ Why to Learn จะพาไปหาคำตอบกันครับ จากจำนวนประเทศทั้งหมด 200 ที่มีการเก็บสถิติ พบว่าประเทศที่ขับรถชิดซ้ายบนโลกนี้มีทั้งหมด 68 ประเทศ ยกตัวอย่างเช่น ญี่ปุ่น อังกฤษ อินเดีย ออสเตรเลีย มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ บรูไน สิงคโปร์ และประเทศไทย เป็นต้นครับ เทียบกับประเทศที่ขับรถชิดขวา มีจำนวนถึง 173 ประเทศ เช่น สหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส เยอรมนี แคนาดา รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ เกาหลีใต้ ไต้หวัน ลาว เวียดนาม กัมพูชา เป็นต้นครับ คำถามคือ และทำไมบางประเทศขับรถชิดซ้าย บางประเทศขับรถชิดขวา จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มันอยู่ตรงไหนกันครับ จุดเริ่มต้นของการขับรถชิดซ้ายและขับรถชิดขวาเริ่มต้นที่ทวีปยุโรป จากประเทศมหาอำนาจสองประเทศในยุคนั้นคือประเทศอังกฤษและประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นสองประเทศที่ออกล่าอาณานิคมไปทั่วโลก ต้นกำเนิดการขับรถชิดซ้ายมาจากประเทศอังกฤษ ในปี ค.ศ. 1998 นักค้นพบถนนคู่ที่ยังคงสภาพเดิมไว้ ซึ่งนำทางจากเหมืองหินสมัยโรมันใกล้สวีเดนทางตอนใต้ของอังกฤษ ช่องของถนนทางด้านซ้าย มองจากเส้นทางที่ออกจากเหมืองหินนะครับ มีความลึกมากกว่าทางฝั่งขวา ซึ่งน่าจะเป็นการจราจรด้านซ้าย เนื่องจากเกวียนจะออกจากเหมืองหินด้วยการบรรทุกหินจำนวนมาก ทำให้ช่องทางทางด้านซ้ายลึกกว่าช่องทางทางด้านขวา นักประวัติศาสตร์บางคนเช่น ซี นอตโคต พาร์กินสัน เชื่อว่านักเดินทางที่ขี่ม้าหรือเดินเท้าในสมัยโบราณ โดยทั่วไปจะชิดซ้าย เนื่องจากคนส่วนใหญ่ถนัดมือขวา คนที่ขี่ม้าสองคนจะเริ่มการต่อสู้ แต่ละคนจะชิดทางด้านซ้าย และใช้มือขวาในการจับอาวุธ ตอนนั้นยังเป็นยุคกลาง ซึ่งเป็นยุคที่ทหารและชนชั้นสูงในอังกฤษและยุโรปนิยมเดินทางโดยใช้ม้าเป็นหลัก คนในยุคนั้นจะใช้มือซ้ายในการบังคับม้า และปล่อยให้มือขวา ซึ่งเป็นข้างที่คนส่วนใหญ่ถนัดจับอาวุธที่ใช้ในการต่อสู้ ทำให้หลายคนเดินทางไปไหนมาไหนโดยวิธีการขี่ม้าหรือรถม้า โดยการจะเลือกเดินทางทางชิดซ้าย และให้ยานพาหนะสวนมาทางด้านขวา ซึ่งถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติเรื่อยมา ประเทศอังกฤษเป็นประเทศแรกที่ได้ออกกฎหมายจราจรให้ขับรถชิดทางด้านซ้ายของถนน โดยออกกฎหมายนี้มาตั้งแต่ปี ค.ศ. 1756 ส่วนต้นกำเนิดการขับรถชิดขวามาจากประเทศฝรั่งเศสครับ ประเทศฝรั่งเศสเป็นอีกประเทศหนึ่งที่เรืองอำนาจในยุคนั้นเหมือนกับประเทศอังกฤษ ประเทศฝรั่งเศสจะถือธรรมเนียมปฏิบัติโดยให้ขุนนางและชนชั้นสูงที่มียานพาหนะในการเดินทางอย่างรถม้าให้เดินทางชิดทางด้านซ้ายเป็นหลัก ส่วนกลุ่มชาวนาหรือกลุ่มชั้นแรงงานจัดให้เดินทางชิดขวา จนกระทั่งในช่วงปฏิวัติฝรั่งเศสในปลายศตวรรษที่ 18 เหตุการณ์นี้เป็นเหมือนการยกเลิกอภิสิทธิ์ของกลุ่มขุนนางและกลุ่มชนชั้นสูง ทำให้กลุ่มขุนนางและกลุ่มคนชั้นสูงหวาดกลัวและพยายามทำตัวให้กลมกลืนกับประชาชน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการเปลี่ยนจากการเดินทางบนถนนแบบชิดซ้ายไปเป็นแบบชิดขวา รัฐบาลฝรั่งเศสภายใต้การนำของจักรพรรดินโปเลียนที่ 1 ก็ได้เข้ามาปฏิวัติและออกกฎหมายใหม่ๆ ซึ่งรวมไปถึงออกกฎหมายจราจรให้เดินทางชิดด้านขวา ซึ่งตรงกันข้ามกับประเทศอังกฤษ และในเวลาต่อมากฎหมายจราจรแบบชิดทางด้านขวาของฝรั่งเศสก็ได้แพร่หลายไปในทวีปยุโรป ภูมิศาสตร์ที่ตั้งของประเทศต้นกำเนิดการขับรถชิดซ้ายอย่างอังกฤษกับชิดขวาอย่างฝรั่งเศสมีความแตกต่างกันมากนะครับ ประเทศอังกฤษต้นกำเนิดขับรถชิดซ้ายเป็นหมู่เกาะ ในขณะที่ต้นกำเนิดขับรถชิดขวาอย่างฝรั่งเศสตั้งอยู่บนพื้นแผ่นดินใหญ่เกือบจะใจกลางทวีปยุโรป และมีพรมแดนติดต่อกับอีกหลายๆ ประเทศในทวีปยุโรป ทำให้วัฒนธรรมการขับรถชิดขวาเผยแพร่ไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งแตกต่างจากประเทศอังกฤษที่เป็นหมู่เกาะ การเดินทางระหว่างประเทศจำเป็นต้องใช้เรือในการข้ามฟาก อาจเป็นเหตุผลหนึ่งที่วัฒนธรรมการขับรถชิดซ้ายไม่ค่อยได้รับความนิยมในประเทศในทวีปยุโรป มาดูการเผยแพร่วัฒนธรรมการขับรถชิดซ้ายและชิดขวาไปยังทั่วโลกนะครับ ในทวีปยุโรปมีเพียง 4 ประเทศที่ยังคงขับรถชิดทางด้านซ้ายประกอบด้วยสหราชอาณาจักร ซึ่งสหราชอาณาจักรนี้จะประกอบด้วยประเทศอังกฤษ ไอร์แลนด์เหนือ สกอตแลนด์ และเวลส์นะครับ และอีก 3 ประเทศก็คือไอร์แลนด์ มอลตา และไซปรัส ซึ่งประเทศทั้งหมดนี้ตั้งอยู่บนเกาะที่ไม่มีถนนเชื่อมต่อโดยตรงกับประเทศที่ขับรถชิดทางด้านขวา หลายประเทศที่ใช้การจราจรชิดซ้าย ประกอบด้วยอดีตอาณานิคมของอังกฤษในคาริบเบียน แอฟริกาใต้ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอเชียใต้ ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ แต่ก็มีบางประเทศที่ไม่ได้เป็นอาณานิคมของอังกฤษ แต่ก็เลือกขับรถชิดซ้าย เช่น ญี่ปุ่น ไทย เนปาล ภูฏาน โมซัมบิก ซูรินาม ติมอร์ตะวันออก และอินโดนีเซีย มีประเทศไหนที่ขับรถชิดซ้ายแล้วชิดขวาเหลืออยู่บ้าง ในช่วงต้นศตวรรษ 1900 บางประเทศรวมถึงแคนาดา สเปน และบราซิล มีกฎจราจรที่ต่างกันในแต่ละพื้นที่ของประเทศ หมายความว่าประเทศเดียวกันบางพื้นที่ขับรถชิดซ้าย บางพื้นที่ขับรถชิดขวา และระหว่างทศวรรษที่ 1900 หลายประเทศได้กำหนดมาตรฐานในเขตอำนาจของรัฐ และเปลี่ยนจากการขับรถชิดซ้ายมือมาเป็นชิดขวามือ เพื่อให้สอดคล้องกับขนบธรรมเนียมในแต่ละภูมิภาค แต่ปัจจุบันก็ยังมีบางประเทศที่บางพื้นที่ยังขับรถทางด้านซ้าย และบางพื้นที่ยังขับรถทางด้านขวา เช่น ประเทศจีน ในพื้นแผ่นดินใหญ่ใช้การจราจรชิดทางขวามือ ยกเว้นในเขตบริหารพิเศษฮ่องกงและมาเก๊าที่ใช้การจราจรชิดซ้ายมือ ประเทศสหรัฐอเมริกา ใช้การจราจรทางขวามือ ยกเว้นหมู่เกาะเวอร์จินของสหรัฐที่ยังคงใช้การจราจรทางด้านซ้ายมือ สหราชอาณาจักรเองซึ่งเป็นต้นกำเนิดการขับรถชิดซ้าย แต่ดินแดนโพ้นทะเลยิบรอลตาร์และบริติชอินเดียนโอเชียนเทอริทอรีใช้การจราจรทางด้านขวามือ คราวนี้เรามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์การจราจรบางประเทศที่น่าสนใจกันบ้างครับ เริ่มจากทวีปยุโรป ประเทศเยอรมนี ซึ่งขึ้นชื่อในด้านความเก่งกาจด้านวิศวกรรมและอุตสาหกรรมชั้นสูง ขับรถทางด้านขวา การตัดสินใจครั้งนี้ได้รับอิทธิพลจากตำแหน่งที่ตั้งของประเทศที่อยู่ศูนย์กลางของทวีปยุโรป เพื่อให้สอดคล้องต่อการเดินทางระหว่างประเทศ จึงตัดสินใจเลือกขับรถชิดขวาเพื่อให้สอดคล้องกับประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศสวีเดน เดิมทีประเทศสวีเดนขับรถชิดทางด้านซ้ายเหมือนประเทศอังกฤษ แต่ในปีค.ศ. 1967 สวีเดนได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดที่จะเปลี่ยนการจราจรจากทางซ้ายมาเป็นทางขวามือ ซึ่งจำเป็นต้องมีการวางแผนอย่างครอบคลุม การรณรงค์ให้สาธารณชนรับรู้ และปรับโครงสร้างพื้นฐาน แม้จะมีปัญหาในเบื้องต้น แต่สวีเดนก็เปลี่ยนได้สำเร็จ โดยปรับตัวเข้ากับประเทศเพื่อนบ้านที่มีการจราจรทางขวามือ ทวีปอเมริกาเหนือ ประเทศสหรัฐอเมริกา ในช่วงแรกที่สหรัฐอเมริกาเป็นส่วนหนึ่งของอาณานิคมอังกฤษ ก็ยังคงใช้การจราจรแบบชิดซ้าย แต่พอสหรัฐอเมริกาประกาศอิสรภาพจากอังกฤษ ก็ตัดสินใจเปลี่ยนกฎการจราจรจากซ้ายมือไปเป็นขวามือ ในช่วงปลายศตวรรษที่ 18 ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงให้เห็นว่าสหรัฐอเมริกาพ้นจากการเป็นอาณานิคมของอังกฤษแล้ว ต่อมาในช่วงทศวรรษ 1890 ก็เริ่มมีการผลิตรถยนต์ขึ้นเป็นครั้งแรกในสหรัฐอเมริกา รถในยุคนั้นยังถูกผลิตออกมาให้มีตำแหน่งที่นั่งคนขับอยู่ทางด้านเดียวกับการจราจร คือมีพวงมาลัยอยู่ทางด้านขวา ในขณะที่การขับรถชิดขวาเช่นเดียวกัน แต่พอทำแบบนี้มันทำให้ตำแหน่งของคนขับอยู่ริมถนน ซึ่งทำให้มองเห็นรถที่สวนมาอีกฝั่งได้ลำบาก และมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้สูง ต่อมาในปี 1908 รถยนต์ฟอร์ดโมเดล T ก็ได้เปิดตัวขึ้น ซึ่งมีการเปลี่ยนที่นั่งคนขับจากเดิมที่อยู่ทางด้านขวา ด้านเดียวกับการจราจรไปเป็นทางด้านซ้ายที่อยู่ตรงข้ามกับการจราจร เพื่อให้คนขับอยู่ใกล้กับตำแหน่งกลางถนนมากที่สุด และสามารถมองเห็นรถที่สวนมาจากอีกฝั่งได้ ซึ่งรถยนต์ฟอร์ดโมเดล T ก็ได้มีการปฏิวัติวงการยานยนต์ของสหรัฐอเมริกา ทั้งในเรื่องของการขายในราคาที่ถูกที่คนทั่วไปสามารถซื้อได้ และก็เป็นรถยนต์แบรนด์แรกๆ ที่มีการเปลี่ยนที่นั่งคนขับให้อยู่ตรงข้ามกับทิศทางการเดินรถ ประเทศแคนาดา ซึ่งเคยเป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษ เริ่มแรกใช้การจราจรเดินรถเหมือนเจ้าอาณานิคมคือทางซ้าย แต่แคนาดามีการเปลี่ยนทิศทางการเดินรถจากซ้ายมือมาเป็นขวามือ เมื่อช่วงยุค 1920 เพื่อให้การเดินทางข้ามไปยังสหรัฐอเมริกาทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ทวีปออสเตรเลีย ออสเตรเลียคืออาณานิคมของอังกฤษ ก็มีการขับรถทางด้านซ้าย เช่นเดียวกับประเทศอังกฤษ ผู้คนที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานในยุคแรกๆ อพยพมาจากประเทศอังกฤษ ได้นำวัฒนธรรมของตนมาด้วย รวมทั้งวัฒนธรรมการจราจรทางด้านซ้าย ทุกวันนี้ชาวออสเตรเลียก็ยังขับรถทางด้านซ้าย ประเทศซามัว ในปี พ.ศ. 2552 ประเทศซามัวเปลี่ยนการจราจรจากขวามือไปเป็นซ้ายมือ เพื่อให้สอดคล้องกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างออสเตรเลีย การเปลี่ยนแปลงนี้มีวัตถุประสงค์เพื่ออำนวยความสะดวกในการนำเข้ารถยนต์ และปรับปรุงความปลอดภัยทางถนน การจะเปลี่ยนแปลงจากการขับรถจากทางด้านขวามาเป็นทางด้านซ้าย จำเป็นต้องให้ความรู้แก่ประชาชน และมีการวางแผนอย่างรอบคอบ เป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้การเปลี่ยนแปลงเป็นไปอย่างราบรื่น มาดูทวีปเอเชียกันบ้างครับ ประเทศญี่ปุ่นในช่วงยุคปฏิวัติเมจิที่อังกฤษช่วยสร้างเส้นทางรถไฟคู่ให้กับญี่ปุ่น พร้อมๆกับการถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆให้กับประเทศญี่ปุ่น ญี่ปุ่นใช้การเดินรถไฟแบบชิดซ้าย ซึ่งในเวลาต่อมาระบบถนนของญี่ปุ่นก็ใช้การจราจรแบบชิดซ้ายตามแบบรถไฟเช่นเดียวกัน คราวนี้มาดูประเทศไทย ไทยไม่ได้ถูกปกครองโดยอังกฤษ แต่ขับรถชิดซ้ายเหมือนอังกฤษ แม้ว่าประเทศไทยจะไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษหรือชาติใดในโลก แต่ไทยก็เลือกที่จะขับรถชิดทางด้านซ้ายเหมือนกับอังกฤษ เนื่องจากช่วงกลางศตวรรษที่ 18 ไทยได้รับอิทธิพลจากอังกฤษค่อนข้างมาก ประกอบกับราชวงศ์อังกฤษได้ถวายรถยนต์คันแรกให้กับประเทศไทยให้แก่พระมหากษัตริย์ไทยในสมัยนั้น จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมประเทศไทยเลือกขับรถชิดซ้ายพวงมาลัยขวา นับตั้งแต่นั้นมาแม้ประเทศที่มีพรมแดนติดกับประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นพม่า ลาว กัมพูชา ล้วนแต่ขับรถชิดขวา ยกเว้นมาเลเซียนะครับที่ขับรถชิดซ้ายเหมือนประเทศไทย และทำไมไม่กำหนดให้เป็นมาตรฐานการจราจรทางถนนให้เหมือนกันทั่วทั้งโลกไปเลยล่ะ ผมว่าคงมีบางประเทศอยากเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ แต่คงไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆ คงจะวุ่นวายน่าดู แต่ในอดีตก็เคยมีบางประเทศที่เปลี่ยนแปลงการจราจรจากอีกด้านหนึ่งไปเป็นอีกด้านหนึ่งได้นะครับ มาดูกันว่ามีประเทศอะไรบ้าง ประเทศที่เคยเปลี่ยนการจราจรจากชิดซ้ายไปเป็นชิดขวา เช่น มาดูทวีปยุโรปกันก่อนนะครับ ออสเตรีย ฮังการี บอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกนีวา สโลวีเนีย โครเอเชีย เชโกสโลวาเกีย เช็กสโลวาเนีย สวีเดน ฟินแลนด์ โปรตุเกส ไอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ ทวีปอเมริกาก็มีสหรัฐอเมริกาและแคนาดานะครับ ทวีปเอเชียที่เปลี่ยนจากทางซ้ายไปเป็นทางขวาก็มีนะครับ ก็คือเกาหลีเหนือ เกาหลีใต้ พม่า ฟิลิปปินส์ อิสราเอล อิรัก คูเวต จอร์แดน บาห์เรน กาตาร์ อัฟกานิสถานครับ ทวีปอเมริกาใต้ก็มีนะครับ มีบราซิล อาร์เจนตินา อุรุกวัย แอฟริกาก็มีนะครับ เซนาลีโอน ไนจีเรีย กานา แกมเบีย ซูดาน แองโกลา เอธิโอเปีย โซมาเลีย เป็นต้นครับ และมีประเทศที่เปลี่ยนการขับรถจากขวามาเป็นซ้ายบ้างไหม คำตอบคือมีเช่นกันครับ ทวีปออสเตรเลียมีประเทศซามัวครับ ทวีปแอฟริกาก็มีนามิเบีย แทนซาเนีย รวันดา บารุนดีครับ นอกจากนี้ยังมีบางประเทศนะครับ มีการเปลี่ยนการจราจรกลับไปกลับมามากกว่า 1 ครั้งครับ เช่น ประเทศอินโดนีเซีย ขับรถชิดซ้ายตั้งแต่ต้น ได้เปลี่ยนไปเป็นขับรถชิดขวา และได้เปลี่ยนกลับมาเป็นขับรถชิดทางด้านซ้ายอีกครั้งในปีค.ศ. 1975 รวมทั้งติมอร์เลสเตที่เป็นเพื่อนบ้านของอินโดนีเซียนะครับ ขับรถชิดซ้ายมาตั้งแต่ต้น ได้เปลี่ยนเป็นขับรถชิดขวาในปีค.ศ. 1928 และได้เปลี่ยนกลับมาขับรถชิดซ้ายในปีค.ศ. 1976 อีกครั้ง โดยสรุป ระบบการจราจรทางซ้ายและขวามือมีรากฐานทางประวัติศาสตร์ที่ลึกซึ้ง ซึ่งการเลือกของการขับรถทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวาของถนนนั้นได้รับอิทธิพลจากปัจจัยต่างๆ รวมถึงอิทธิพลของประวัติศาสตร์ อาณานิคม ภูมิศาสตร์ เศรษฐกิจ ซึ่งการทำความเข้าใจเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังระบบเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญในการส่งเสริมการเดินทางบนท้องถนนทั่วโลกอย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพครับ คราวนี้เรามาดูการจราจรทางน้ำและทางอากาศกันบ้างนะครับ ว่ามีการกำหนดมาตรฐานไว้อย่างไร มาดูการจราจรทางน้ำกันก่อนนะครับ ตามที่อนุสัญญาว่าด้วยกฎข้อบังคับระหว่างประเทศสำหรับการเดินทางทางน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้เรือชนกัน ได้บังคับให้มีการจราจรทางน้ำในทางด้านชิดขวามือนะครับ ส่วนการจราจรทางอากาศ สำหรับอากาศยาน ข้อบังคับว่าด้วยการบินแห่งชาติของสหรัฐอเมริกากำหนดให้มีการบินผ่านไปทางขวาทั้งในอากาศและทางน้ำครับ คราวนี้มาดูการจราจรทางรถไฟทางคู่กันบ้างครับ ในส่วนของรถไฟทางคู่ การจราจรบนรถไฟโดยทั่วไปวิ่งไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งของเส้นทาง ซึ่งแตกต่างจากถนน ด้วยเหตุนี้ในเบลเยียม จีน ฝรั่งเศส สวีเดน สวิตเซอร์แลนด์ อิตาลี เป็นตัวอย่างของการจราจรบนทางรถไฟจะใช้การจราจรแบบชิดซ้ายมือ ในขณะที่ถนนจะใช้การจราจรแบบชิดขวามือ เนื่องจากได้รับอิทธิพลของระบบรถไฟจากอังกฤษในช่วงต้นๆ ครับ แต่ในบางประเทศเช่นอินโดนีเซียกลับตรงกันข้าม ใช้การจราจรทางขวามือสำหรับทางรถไฟ และใช้การจราจรทางซ้ายมือสำหรับถนน เป็นไงกันครับ พอที่จะเข้าใจเหตุผลของหลายๆ ประเทศนะครับ ว่าทำไมถึงมีการเลือกขับรถที่ชิดซ้ายกับชิดขวาไม่เหมือนกันนะครับ
ເອົ້າ ເປັນຈັ່ງໃດແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກที่ได้เบิ่งได้ชมเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับการขับรถชิดซ้ายชิดขวาอยู่ในโลกนี้ทุกคน โดยเฉพาะแม่นประเทศไทยนะ ว่ามีที่ไปที่มาแนวใด ประเทศไทยจึงว่าขับรถชิดซ้าย ก็คือດັ່ງທີ່ເຮົາໄດ້ຮັບຟັງໄປຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ที่ไปที่มาของการขับรถชิดซ้ายอยู่ในประเทศไทยก็ย้อนประเทศอังกฤษนั่นเองทุกคน ວ່າບ່າວລຸຍຫາກໍຮູ້ມື້ນີ້ເດ້ເນາະ ວ່າມັນມີທີ່ໄປທີ່ມາແນວໃດ ດັ່ງທີ່ເຮົາໄດ້ຮັບຟັງຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ກໍຄືຢູ່ໃนโลกนี้ບໍ່ສະເພາະແຕ່ປະເทศไทยทุกคน ยังมีอีก 68 กว่าประเทศที่ขับรถชิดซ้ายคือกันกับประเทศไทย รวมทั้งอยู่ในอาเซียนเฮาก็มีมาเลเซีย อินโดนีเซีย ตีมอร์ มีประเทศไทยเนาะที่ขับรถชิดซ้าย แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังอยู่แถวยุโรป แถวทวีปอเมริกา แล้วก็แถวเอเชียเฮาก็มีหลายประเทศพอสมควรเนาะ แล้วก็นอกจากนั้นประเทศที่ขับรถชิดขวาก็มี 173 กว่าประเทศทุกคนที่ขับรถชิดขวาคือกันกับประเทศลาวเนาะ โดยที่ไปที่มาก็แม่นประเทศฝรั่งเศส ที่ว่าเพิ่นเป็นช่วงล่านิคมในสมัยนั้นเนาะ ลาวเฮาก็ถืกการปกครองจากประเทศฝรั่ง จึงว่าเฮ็ดให้การขับรถอยู่ในก้ำขวาน่าจะแม่นประมาณนั้น คือสิ่งที่เพิ่นได้นำเสนอไปเนาะ แล้วก็นอกจากนั้นเฮาก็ยังได้รับฟังหลายๆ เรื่องราวที่เพิ่นได้กล่าวมา ก็คือบันดาประเทศที่ขับรถชิดซ้ายว่ามีประเทศใดแด่ ที่ไปที่มาของประเทศที่ขับรถชิดซ้ายนั้นว่าเป็นแนวใดเนาะ แล้วก็นอกจากนั้นยังได้รับฟังการเดินเฮือ การเดินก้ำขวาทุกคน รถไฟก็คือกันเนาะ แล้วก็ทางยนต์ หรือว่าเครื่องบินก็คือกันทุกคน ก็จะไปเบื้องขวาของไผลาวเนาะ เฮาก็ได้ความรู้ไปหลายเติบทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ บ่าวลุยคิดว่าพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้ก็น่าจะได้บทเรียน ได้ความรู้ไปหลายคือกันกับบ่าวลุยนี่แหละเนาะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่บ่าวลุยได้มานำเสนอฝากมาต้อนให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเด้อเนาะ ถ้าคลิปวิดีโอต่อไปบ่าวลุยมีเรื่องราวอันใดดีๆ ก็จะคอยนำมาเสนอให้กับท่านได้ฟังอีกเนาะ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี บ๊ายบาย